ที่คิดมาเยอะเพื่อครอบครัวยุคนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้เราเจอกันช่วงเย็นวันเสาร์นะครับ ตอนนี้หกโมงเย็นครับ อยู่กับพี่ตามปีนามัยและผมแคนอติรุธครับ
ค่ะติดตามประเด็นสำคัญกันเลยนะคะคุณผู้ชมเริ่มที่คดีอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงกับสีกาคนสนิทนะคะความคืบหน้าของคดีค่ะวันนี้ตำรวจนำตัวทิดแย้มกับสีกาคนสนิทไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะซึ่งล่าสุดศาลยกคำร้องขอประกันตัวของนางสาวอรัญญาวันค่ะส่วนทิดแย้มไม่ได้ขอยื่นประกันในชั้นศาลก่อนที่จะส่งตัวเข้าเรือนจำนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะบรรยากาศล่าสุดเมื่อช่วงสายตำรวจนำตัวนางสาวอรัญญาวันหรือเกณฑ์และนายแย้มอินกรุงเก่าหรือทิดแย้มอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ทั้งคู่ไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะคะซึ่งที่สุดแล้วตำรวจคัดค้านการประกันตัวทั้งคู่ค่ะคือทิดแย้มเนี่ยไม่ได้ขอยื่นประกันตัวค่ะแต่ว่านางสาวอรัญญาวันยื่นขอประกันตัวและต่อมาศาลยกคำร้องเพราะว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงพยานหลักฐานอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงได้นะคะและอีกทั้งผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีอื่นที่ศาลอาญารัชดาด้วยเชื่อว่าหากอนุญาตไปอาจจะหลบหนีได้ค่ะ ขณะเดียวกันทางทนายความของนางสาวอรัญญาวันก็คือทนายอนิสรณ์รุ่งเรืองนะคะให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าตัวค่อนข้างเครียดแต่ว่าจะต่อสู้ตามกระบวนการค่ะและขออยากแก้ข่าวว่าไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนันแต่เป็นผู้เล่นที่ลงเงินไปเยอะและเล่นเสียด้วยไม่ได้เป็นนายหน้าชักชวนหรือมีส่วนได้เสียขณะที่ทิดแย้มเครียดน้อยลงนะคะวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวทั้งคู่ไปคุมขังในเรือนจำค่ะ
อืม ครับ
ส่วนนายเอกพจน์หรืออดีตพระมหาเอกพจน์ซึ่งเป็นคนสนิทของทิดแย้มที่ตำรวจไซเบอร์จับกุมตามหมายจับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมความผิดตามพรบการพนันและร่วมกันฟอกเงินก็ถูกคุมตัวจากสน.ทุ่งสองห้องไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาเมื่อช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะเจ้าตัวยอมรับนะคะว่ารู้จักกับทิดแย้มตอนบวชพระเมื่อปี หกหนึ่งค่ะ
อันนี้สนิทกับทิดแย้มมานาน
จากนั้นเนี่ยถูกใช้ให้ไปกดและโอนเงินให้กับนางสาว
นานแล้วครับ
รู้จักรู้จักกันตั้งตั้งประมาณช่วงไหน
อรัญญาวัน ครั้งละล้านสองล้านแต่ไม่รู้ว่าคือเงินอะไรแล้วก็ไม่เคยได้เงินอะไรจากทิดแย้มด้วย
อืม ครับ
พอถามว่า
เข้าไปที่ไหนเข้าไปบวชที่นั่นเหรอ
ยังนับถือทิดแย้มอยู่ไหมนายเอกพจน์บอกว่าตอนนี้ก็ต้องตัวใครตัวมัน
ตังตังที่โอนไปเป็นค่า
อืม
อันนี้สนิทกับทิดแย้มมานานยังเราอะ
อ่า นานแล้วครับนานนาน
เรา รู้จักรู้จักกันตั้งตั้งประมาณช่วงไหนรู้จักกันได้ยังไง
เอ่อปีหก ประมาณ หกหกหนึ่งครับที่ที่เข้าไป
เข้าไปที่ไหนเข้าไปบวชที่นั่นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าตังตังที่โอนไปเป็นค่าอะไร
แต่ อืมไม่ไม่รู้ครับตรงนั้นเพราะว่าผมเป็นแค่คนสนิทครับตอนเราเราใช้เราเป็นตอนนั้นเป็นเป็นเป็นพระผู้น้อยครับ
อ่า โอนเยอะไหม
ก็ก็รอบหนึ่งก็ล้านสองล้านสองล้านครับ
อืม
โอนโอนเงินเข้าเลยเหรอโอนเงิน
โอนให้ให้ให้อรัญญวันครับ
คือยังไงกดกดตังกดตังแล้วหรือว่าโอนผ่านบัญชีเข้าไปเลย
เป็น โอนทั้งโอนบัญชีกับทั้ง
เขาให้เขาให้
ทั้งสดครับ
เราครั้งละเท่าไหร่
เขาให้รายได้อะไรเราไหม
ไม่
เขาให้เรา
ส่วนแบ่งไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ตอนนี้ยังนับถือทิดแย้มอยู่ไหม
ก็ตอนนี้ก็ก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วครับ
ขออนุญาตครับ
นะตอนนี้ก็ต้องตัวใครตัวมัน
ค่ะเจอคดีทุกคนนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าค่ะทางพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์สอทสามเดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องนะคะแล้วก็เบิกตัวนายเอกพจน์ภูคังหรือว่าคนสนิทของทิดแย้มไปฝากขังที่ศาลอาญาแล้ว
อันนี้สนิทกับทิดแย้มมานาน เรา
ต่อมาในเอกพจน์ยื่นคำร้องพร้อมหลัก
นานแล้วครับ
รู้จักรู้จักกันตั้งประมาณช่วงไหน
ทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว ศาลพิเคราะห์เห็นว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกัน
เอ่อปีหก ประมาณ หกเนี่ยครับที่ที่เข้าไป
เข้าไปที่ไหนเข้าไปบวชที่นั่นเหรอ
ตัว หากปล่อยตัวชั่วคราวเกรงผู้ต้องหาจะหลบหนี
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเรา
แต่
และไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในชั้นนี้จึงไม่
รู้ไหมว่าตังตังที่โอนไปเป็นค่า
อืม
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ไม่ไม่รู้ครับตรงนั้นเพราะว่า
ยกคำร้องค่ะ
ผมเป็นแค่คนสนิท
และจากนั้นศาลออกหมายขังก่อนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวในเอกพจน์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปค่ะ
มาใช้ เพราะว่ามันเป็นเป็นน้อย ประมาณเหมือนกับล้านสองล้าน
คุณผู้ชมครับส่วนทางด้านคดีเนี่ยมีรายงานว่าทิดแย้มนะครับกับศรีกาเกนเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและเฉพาะในปี หกหก เนี่ยภายในหนึ่งเดือนครับทิดแย้มโอนเงินให้กับศรีกาเกนถึง แปดสิบ ล้านบาท นี่นะครับตำรวจชุดทำคดีเปิดเผยถึงการสอบปากคำทิดแย้มครับว่ามีความคืบหน้าไปมากขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรื้อบัญชีของวัดและทิดแย้มมาตรวจสอบเพราะมีเยอะมากครับพร้อมประสานสตงปปงสำนักพุทธตรวจสอบการเงินวัดทั้งหมดเพราะว่ามีรายได้เข้าทุกวันเป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าทิดแย้มโอนให้กับนายเอกพจน์คนสนิทสามร้อยล้านบาทแล้วก็มีเส้นเงินปริศนาอีกสองร้อยล้านบาทที่โอนมาให้นายเอกพจน์รวมถึงมีเงินโอนให้ชายภายในวัดซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของทิดแย้มอีกหกสิบล้านบาทแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการตรวจสอบในช่วง หนึ่งถึงสอง ปียอดเงินจึงยังไม่นิ่งนะครับแต่จากข้อมูลที่บันทึกเนี่ยพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ปีตั้งแต่ปีหกสามทิดแย้มนั้นเริ่มพูดคุยแทะโลมกับสีกาเกนซึ่งจากการตรวจเส้นเงินปี หกห้าหกหก พบว่าแค่ภายในหนึ่งเดือนอย่างปีหกหกเนี่ยนะครับทิดแย้มโอนเงินให้กับสีกาเกนถึงแปดสิบล้านบาทจึงเชื่อว่าน่าจะมีของดีที่ทำให้ทิดแย้มเนี่ยอยู่ในการควบคุมแล้วก็สามารถรีดไถเงินได้ นอกจากนี้ก็ยังสอบปากคำไวยาวัจกรครับพระลูกวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องอีกสิบเอ็ดคนที่เชื่อมโยงกับการเบิกจ่ายเงินในวัด และพบว่ามีไวยาวัจกรครับและกรรมการวัดบางรายที่ลงนามหนังสือเบิกเงินล่วงหน้าเมื่อทิดแย้มต้องการใช้เงินวัดก็เบิกได้ทันทีซึ่งต้องเรียกมาสอบปากคำเพิ่มด้วยครับ
ค่ะตำรวจกำลังขยายผลจากเส้นเงินที่พบนะคะย้อนไปหลายปีค่ะส่วนบรรยากาศที่วัดไร่ขิงในวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวไปติดตามซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดค่ะปรากฏว่าผู้คนค่อนข้างจะบางตากว่าปกตินะคะคือช่วงวันหยุดที่วัดไร่ขิงเนี่ยเสาร์อาทิตย์ปกติก็จะมีผู้คนเดินทางไปสักการะไปไหว้พระกันเนืองแน่นนะคะแต่ว่าเสาร์นี้เนี่ยค่ะค่อนข้างโล่งเลยนะคะคาดว่าเป็นเพราะว่าทราบข่าวเรื่องอดีตเจ้าอาวาสที่ต้องเข้าเรือนจำด้วยนะคะ
โอ้โห แน่น ครับ
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศด้านนอกที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะพบว่าวันนี้มีผู้คนมากราบไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงบางตาทั้งๆที่เป็นวันหยุดซึ่งปกติเนี่ยต้องแน่นคือที่จอดรถเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนๆนะคะซึ่งพุทธศาสนิกชนที่มาวัดเป็นประจำก็ยอมรับว่าพอรู้ข่าวเนี่ยตกใจค่ะ
อืม
ไม่คิดว่าวัดเนี่ยจะเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้แต่ก็อยากให้แยกแยะระหว่างพฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระประธานในโบสถ์ค่ะซึ่งระหว่างที่ทีมข่าวเดินสำรวจก็เห็นลูกศิษย์วัดบางส่วนเนี่ยมีกอดคอกันร้องไห้ด้วยนะคะคาดว่าน่าจะเป็นเพราะทราบข่าวอดีตเจ้าอาวาสถูกนำตัวส่งศาลและไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ
ครับ อืม นี่คือคดีใหญ่ที่ก็ตามกันต่อแล้วก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่าดูจะเกี่ยวโยงอีกหลายคนมากๆคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคดีใหญ่ก็คือกรณีที่อาคารสตงถล่มแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการออกหมายแล้วว่ามีใครที่ต้องถูกเข้าไปในเรือนจำบ้าง
ค่ะ
เรื่องนี้ครับทางรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เผยว่าผู้ต้องขังในคดีตึกสตงถล่มนะครับเข้าเรือนจำคืนแรกให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีส่วนนายเปรมชัยแล้วก็นายพิมลครับอันนี้ถูกแยกคุมขังเพราะว่าด้วยอายุที่มากแล้วครับก็เลยต้องอยู่ในสถานพยาบาล ทางคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยครับบอกว่าหลังจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพรับตัวผู้ต้องขังทั้งหมดมาก็เข้าสู่การแยกกักโรคในแดนแรกรับโดยแบ่งเป็นสองห้องเพราะมีผู้ต้องขังหลายคน ส่วนนายพิมลเจริญยิ่งวิศวกรโครงสร้างและนายเปรมชัยกนสูตรเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวช่วยเหลือตัวเองลำบากจึงแยกกักโรคในสถานพยาบาลนะครับส่วนจะส่งไปรักษาต่อในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้เป็นไปตามความเห็นแพทย์แต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งรักษานอกเรือนจำนะครับ ผู้ต้องขังทั้งหมดให้ความร่วมมือดีไม่ได้แสดงอาการเครียดชัดเจนทานอาหารได้ปกติไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษส่วนนายเปรมชัยเมื่อเช้ารับประทานโจ๊กครับแล้วก็วันนี้ญาตินำยารักษาโรคกับใบรับรองแพทย์มาฝากไว้ ในขณะที่ชัวหลินจางกรรมการบริษัทไชน่าเรลเวย์ก็ไม่มีปัญหาการสื่อสารเพราะว่าสามารถเจรจาเป็นภาษาอังกฤษได้ ผู้ต้องหาอีกสองคนที่เหลือนะครับเรื่องนี้ทางพลตำรวจโทสยามบุญสมผบชนครับเผยว่าได้ประสานขอเข้ามอบตัวไว้แล้วส่วนทางคดีพิจารณาในทุกมิติถึงสาเหตุที่ทำให้อาคารถล่มและรวบรวมอุปกรณ์ปูนเหล็กที่ใช้ก่อสร้างส่งให้กับผู้เชี่ยวชาญตรวจบางส่วนเนี่ยก็ส่งผลตรวจกลับมาแล้วนะครับพบว่าไม่ได้มาตรฐานส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่ยืนยันว่าถ้าเกิดพบใครผิดที่ชัดเจนไม่ละเว้นครับ
ค่ะ ตอนนี้ สิบเจ็ด รายนะคะ ทั้งบุคคลและนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืม
ช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ
รักใครสักคนต้องอดต้องทนต้องยอมฝ่า ทำได้ทั้งนั้นใจฉันไม่หวั่นไม่กลัวอะไร ไม่ยอมแพ้โชคชะตาจะเอาชนะสู้จนสุดหัวใจ อย่างไรฉันเชื่อ ว่ามันเหนือพรหมลิขิต ของเรา
ผมเมคินเหมรัศริรายได้ธุรกิจผับบาร์คาราโอเกะคลับหรู exclusive ของผมแปดร้อยล้านบาทเอาคนโง่ที่ไหนมาดูก็ดูออกว่าตระกูลนี้ใครเอาเงินเข้าตระกูลมากที่สุด ผมทำงานมาสิบห้าปี พวกมันไม่แบ่งอะไรให้ผมเลย มันบอกว่าผมไม่ใช่สายเลือดตระกูลมัน
แม่เหลือท้องก่อนแต่งกับอาเมฆ ว่าไม่สามารถให้ลูกสารเลวที่ไหนขึ้นมาเป็นใหญ่ได้
สายเลือด
มึงรอดูเลย แล้วทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์หวังวะก็กูเป็นสายเลือดของเหมรัชศิรี
พวกลูกหลานของเขาอะมันพร้อมฆ่ากันทุกเมื่อเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
เพราะในบรรดาพวกเราทุกคนตรงนี้ก็ไม่มีสัจจะบนกองผลประโยชน์อยู่แล้ว
มันคงเป็นสันดานของคนในครอบครัวเราหละมั้งครับ
พอเธอหมดประโยชน์ฉันก็แค่ไม่ต้องการเธอแล้วแค่นั้นนะ
คุณมันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเหมรัชศิริเห็นแก่ตัว
ฉันเป็นคนแบบนั้นแหละ
คนนอกสายเลือดแบบกูนี่แหละ ที่จะขึ้นมาครองเหมรัชศิริ
สายรักสายเลือด เริ่ม สิบ เมษายนนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
Open House อี พี นี้กวางพาทุกคนมาชมการเปลี่ยน หนึ่ง ยูนิตในคอนโด ให้กลายมาเป็นสถานที่ออกกำลังกายแบบ CrossFit ต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้าง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Open House ช่อง สาม PlusNews ทั้งบน YouTube และ Facebook นะคะ
บี อี ซี Music Festival เทศกาลดนตรีสุดฮอตทั้งหาเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แดนซ์มันไปกับ The Toy Atlas Alley Perseus Paper Play Bad Mixy Bliss Smith เก๋ไก๋ Amanda โบเมลดา แต้ว ลิงออกและวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายนริสนันไปกับ Body Slam Jeff Satur Polycat Proxy Pixie Slap Kiss Mean Band Bliss Smith เก๋ไก๋ Amanda โบเมลดา ลิงออกราคาบัตรเข้างาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน ราคา Early Bird หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน ระยะเวลา Early Bird ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สิบ นาฬิกาถึง สิบหก เมษายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที วี ไอ พี Package ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ได้รับบัตรเข้างานวันละ สอง ใบ พร้อมที่พัก สาม วัน สอง คืนที่ซีแซนซันหัวหินรีสอร์ท เริ่มจำหน่ายบัตร บี อี ซี Music Festival วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ยิ่งรักแค่ไหน หัวใจก็ยิ่งเจ็บ เสียงข้างในบอกว่ามันควรจบ จบกันไปได้ไหม ยังรักเธอเหลือเกินแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไร ไม่รู้จะมีวันไหน ที่ฉันไว้ใจเธอได้อีกครั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทันข่าวเช้าตรู่ปิยณีเทียมอมพรค่ะ
สมจันทร์จรุงวัฒน์ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ
หกนาฬิกาเรื่องเล่าเช้านี้มาแล้วนะครับ
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะเที่ยงวันทันเหตุการณ์ข่าวจริงทันเหตุการณ์พึ่งพาได้พบกับพี่หนุ่มกรรชัยหมวยอริสดา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เรื่องเด่นเย็นนี้อยู่กับคุณไก่ภาสิทธิ์และตูนปรินดาเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ
ฮุนไดสตาเรียส่งต่อ ดี เอ็น เอ แห่งความสุขให้ทุกครอบครัว เริ่ม หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่แชร์กันเยอะมากๆตอนนี้กรณีที่ผู้ปกครองหัวร้อนไปฉุนเด็กหกขวบที่เล่นกับลูกตัวเองลูกตัวเองบาดเจ็บปากแตกนะครับผู้ปกครองคนนี้ก็เลยเข้าไปกระโดดถีบหน้าน้องหงายฮะ
ค่ะ
คลิปนี้คุณผู้ชมครับ
เนี่ยค่ะโอ้
ต้องขออนุญาตหยุดภาพไว้เลย มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้ยังไง นี่คือผู้ปกครองผู้ก่อเหตุครับผู้เสียหายเป็นเด็กหกขวบ Facebook ท่านเปานำคลิปภาพนี้เด็กชายหกขวบเนี่ยยืนอยู่กับผู้ปกครองจู่ๆก็มีชายวัยกลางคนวิ่งเข้ามากระโดดถีบหน้าจนน้องหน้าคว่ำลงไปกับพื้นต่อหน้าครูและผู้ปกครองและเด็กคนอื่นๆเป็นจำนวนมากก่อนที่ครูจะวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์นะครับโพสต์ได้บอกว่าผู้ปกครองกระโดดถีบเด็กหน้าหงายหลังไม่พอใจที่น้องเล่นกับลูกตัวเองแล้วได้รับบาดเจ็บที่ปากส่วนโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้อภัยกันเพราะว่ากลัวเรื่องนี้เดี๋ยวดังออกไปแล้วจะทำเสียชื่อ บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรัง ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้ายบอกเพียงสั้นๆนะว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลครับเพราะกลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของลูกชาย ในขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็ได้ออกหนังสือชี้แจงระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบห้า พฤษภาคมตอนบ่ายสองครึ่งขณะที่แม่ไปรับลูกชายที่โรงเรียนและครูมาบอกว่าลูกชายทะเลาะกับเพื่อนและทำเพื่อนได้รับบาดเจ็บที่ปากทางแม่เด็กจึงได้ขอโทษครูและพ่อของอีกฝ่ายแต่เขาไม่ยอมก็เลยวิ่งเข้ามาทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิป หลังจากเกิดเหตุครับแม่เด็กชายก็เลยไปแจ้งความพาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก็มีรอยฟกช้ำที่หลังเมื่อวานนี้ตำรวจเชิญผู้ก่อเหตุสอบปากคำและแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแต่เขาปฏิเสธ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดี ซึ่งเขาเขากล้าปฏิเสธด้วย
อืมค่ะ
หลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกมานะครับก็เป็นเหตุความรุนแรงที่ผู้ปกครองกระโดดถีบเด็กวัยหกขวบเอออ่ะ
ค่ะก็คงฟิลขาดนะคะแต่แบบนี้นี่ก็แรงเกินไปนะคะเด็กอายุหกขวบเท่านั้นเองส่วนความเคลื่อนไหวของนายกค่ะวันนี้ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีไปพบชาวสวนจันทร์นะคะช่วงหนึ่งเนี่ยมีสีสันนายกโชว์การตัดทุเรียนหมอนทองด้วยแล้วก็รับฟังปัญหาของชาวสวนในพื้นที่นะคะและมีบรรยากาศสามสสของพรรคประชาชนก็คือคุณยาณัฐิชาบัวเผื่อนคุณวรายุทธทองสุขซึ่งเป็นสองสสของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็คุณศักดินัยนุ่มหนูสสตราดมาร่วมรับฟังปัญหาด้วยนะคะและมีหลายข้อเสนอจากชาวสวนส่งถึงนายกค่ะหนึ่งในนั้นบอกว่าอยากให้รัฐบาลดึงศิลปินชื่อดังอย่างลิซ่าให้มาช่วยโปรโมททุเรียนกับผลไม้ไทยหน่อยนะคะ
ครับ อืม
และพอเสร็จจากรับฟังปัญหาแล้วนายกก็อุดหนุนทุเรียนด้วยค่ะเข้าไปซื้อถึงในสวนชมการสาธิตการตัดทุเรียนนี่นะคะแล้วก็ลองตัดทุเรียนด้วยค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ เนี่ยค่ะต้องออกแรงเหมือนกันแต่ได้มาแล้วนะคะหมอนทองลูกนี้แล้วก็บอกว่าอุ้มลูกหนักกว่านะคะ และนายกก็สั่งการให้กระทรวงเกษตรไปดูรายละเอียดแก้ปัญหาเรื่องราคาทุเรียนตกต่ำค่ะกำชับให้ปรับปรุงขั้นตอนส่วนราชการแล้วก็ส่งเสริมชาวสวนให้ส่งออกได้เร็วขึ้นนะคะและเชิญชวนคนไทยให้ร่วมกันอุดหนุนผลไม้ไทยค่ะก่อนกลับนายกไปแวะตลาดเนินสูงจังหวัดจันทบุรีนะคะอุดหนุนกระท้อนสามกิโลบอกว่าเอาไปฝากคุณหญิงพจมานดามาพงศ์คุณแม่และบอกว่าคุณหญิงและพี่ชายชอบจากนั้นก็อุดหนุนมังคุดหนึ่งลังซื้อกลับบ้านไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมไปต่างประเทศกันหน่อยนะครับสหรัฐตอนนี้เจอสภาพอากาศเลวร้ายมากๆพายุแล้วก็ทอร์นาโดตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วสี่คนนะครับนี่เป็นฝุ่นขนาดใหญ่ที่กำลังก่อตัวเป็นกำแพงเคลื่อนเข้ามาที่รัฐอิลลินอยส์พยากรณ์อากาศก็เตือนว่าก่อนหน้านี้นะครับก็คือเดี๋ยวพายุเนี่ยจะเคลื่อนตัวขึ้นมาเป็นพายุฝุ่น รายงานบอกว่าหลังเกิดพายุฝุ่นก็เกิดลมแรงกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ออกคำเตือนสภาพอากาศเลวร้ายสีแดงมีรายงานว่าไฟถูกตัดขาดประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนรับผลกระทบนะครับในขณะที่อีกหลายรัฐเนี่ยก็เผชิญกับพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ คุณผู้ชมภาพที่เห็นไกลๆเห็นไหมฮะทอร์นาโดนี้ อยู่ที่ดอตเคาน์ตี้รัฐวิสคอนซินนะครับ รายงานบอกว่าช่วงสองวันเนี่ยเกิดทอร์นาโดมาแล้วแปดลูก ส่วนที่เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีสภาพบ้านเรือนและท้องถนนหลังจากทอร์นาโดพัดถล่มไปก็เป็นแบบที่เห็นนี้เลยมีรายงานผู้เสียชีวิตตอนนี้สี่คนนะครับ
ค่ะ รุนแรงมากเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้เจอกัน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ